ฟูจิโกะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ซื้อให้ผมเหรอ จริงเหรอขอบคุณมาก
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ตอนแรกคิดว่าพาไปกินข้าว
ค่ะ
แต่ว่ากินข้าวเฉยๆก็ไม่สนุกไงวันนี้อยากไปไหนผมวันนี้ว่างครับ เพื่อคุณ
คาว คาวากุจิโกะ
ฮะ
<laughs>
<laughs> จริงเหรอเขาก็จิโกะ
จริง ใช่ค่ะ
ก็บ้านเราก็มีภูเขาไฟฟูจิแต่ก็ยังอยากไปเหรอ
คนละด้านไง <laughs>
คาวากุจิโกะกะ โอเค ได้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  แต่พาไปผมไปฝั่งนู้นนะขึ้นเขาเลยโอเคโอเค คาวากุจิโกะ จริงเหรอ อันนี้เรื่องจริงใช่ปะ โอเค ความฝันของคุณ ฟูจิ ขึ้นฟูจิเสร็จแล้วคาวากุจิโกะต่อนะคะคุณผู้ชมครับ ฟูจิโกะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ดังเลยนะดังอะไรรู้ไหม
หมากัดเหรอ
หมากัดครับ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ขึ้นภูเขาฟูจินะ ดอกมาขาดอ่ะ
ค่ะ
ดีแล้วท่านชื่อฟูจิโกะก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ชื่อฟูจิโกะก็อะไรเกี่ยวกับหมากัดอ่ะ
<chuckles> อาจจะโดนวัวขวิดหรือเปล่าวัว
<laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีกล้องอะไรนะเขียนคอมเมนต์อ่ะอ่านหรือยัง
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะรู้สึกดีขึ้นมากเลยอะ
ใช่เรื่องอะไร
ที่ เขาว่าบอกว่าการที่เราอะโดนเขี้ยวสัตว์
อ่า อืม
แล้วทำให้
อืม
อะไรนะคล้ายๆว่าเคราะห์ร้ายจะลดลงอะ อะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
เออจากที่มีเคราะห์ร้ายก็จะเบาลงอะไรเงี้ยรู้สึกดีขึ้นมากเลยอะ
ไม่ใช่โชคร้ายก็เลยโดนนะคุณโชคดีก็เลยโดนก่อนที่จะโดนใหญ่กว่านี้
เออ ใช่ๆ
โหมีคนไทยใจดีมากเลยนะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากเลยอะ เป็นกำลังใจที่ทำให้ทั้งปีนี้จะรู้สึกดีมาก <laughs> จริง
<laughs> จริงๆสำหรับผมคิดว่านะ เมื่อไหร่เข้าผ่ากับคุณนะฟูจิโกะเนี่ยผมน่าจะหมีออกมา
ๆค่ะ อา
อาจจะต้องวิ่งหนีอะไรประมาณนี้หมี
หมีใช่ไหมเจอหมี <chuckles>
เจอหมี ต่อไปอ่ะ คือโชคร้ายเข้ามาเรื่อยๆไม่ใช่แล้วไม่ใช่ใช่ไหมอันนั้นจบแล้วนะ
ไม่ใช่ค่ะ คิดว่าจบแล้วนะ
ได้นะ ได้เลย วันนี้ก็ ขับรถขอให้ปลอดภัยครับ <laughs> เฮ้ยอากาศดี
สาธุ <chuckles> อืมใช่ค่ะเริ่มหน้าร้อนแล้วใช่ไหมคะ
หน้าเรามาแล้วล่ะหน้าฝนจบ
อากาศร้อนมากเลยอบอ้าวอะ
พอดีเลย
แต่ก็ดีนะคะสดใสหน่อย
เนาะสดใสดีนะ
ค่ะ
นี่นะครับ รอยแผล รอยแผลศักดิ์สิทธิ์ <laughs> คุณผู้ชมบางก็ไม่รู้จักนะทำไมคนนี้มีรอยแผลนะครับ อ๋อคนนี้เป็นใครก่อนนะกันคนนี้ก็คือ น้องสาวภรรยาของผม น้องสาวคือแม่ฮิคารุนะครับ ก็ญาติฮิคารุนะครับ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้นะ น้องอ่ะมาช่วยดูแล ฮิคารุกับชุนด้วยแหละก็เลย อยู่ญี่ปุ่นสักพักเนาะเดือนประมาณเดือนกว่าเดือนครึ่งนะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยผมนะช่วงนี้ออกน้องคนนี้บ่อยๆนะ คุณผู้ชม อาจจะคิดไปเองว่าเอ้ยฮิโร่เนี่ย มีแฟนกี่คนอะไรเนี่ย ก็คิดไปแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ว่านี่ก็คือน้องสาวภรรยา ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวพาไปเที่ยวอ่ะนะก็เลยออกบ่อยนะขออนุญาตนะ โอเคนะคุณผู้ชมเข้าใจแล้วนะ <laughs> แต่คนนี้อายไงครับเขาเลยออกหน้าถ่ายหน้าไม่ได้ครับ
ใช่
ถ่ายฝุ่นก็เดี๋ยวผมก็ต้องระวังนะครับบางทีครับ
ของมุมกล้อง
มึงดีๆถึงจะออกได้อะครับคนนี้ครับ ถ้ามึงไม่ดีก็เขาก็ ไม่ให้ออกเลยกำบอกเลยว่า
กังวล
คืนนี้ไม่กินข้าวดีกว่า <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ครับเขาเลยผมก็ต้องระวังถ่ายด้วย โอ้ โห ที่นี่เบสบิลครับเบสบิลเดี๋ยวให้ดู3 2 1ต้นไม้บาน <laughs> บานอย่างนี้
สุดยอด
ใช่ไหม
สวยมาก
ใช่ไหม ที่นี่สวยด้วยไม่มีหมาด้วยนะ
สวยมาก
เป็นยังไงฟูจิโกะ
สวยมากขออนุญาตลงจากรถไปถ่ายรูปได้ไหมคะ
ไม่เอาคาวากุจิโกะใช่ไหม
ไม่ได้ อ๋อนิดนึง
โอเค
สวยมาก
โอเคลองเลยลองเลยครับครับ ขอบคุณกาแฟครับอร่อยมาก
ขอบคุณ
หลงไปจริงๆคนนี้
โหสวยอ่ะ
สำหรับผมอ่ะไม่รู้ว่าสวยกว่านี้
โห คือเป็นเขาเรียกอะไรนะ symmetry ใช่ไหม
Symmetry
มันเป็น curve แบบ
ครับครับ
ใช่
ใช่ คุณผู้ชมดูสิครับ น้องฟูจิโกะเนี่ย เต็มที่มากเลยครับ แต่ก็ยังอยากไปคาฟูจิโกะใช่ปะ โอ้โหที่นี่ไทยโฆษณาได้เลยอะ
ใช่
ไทยโฆษณาอะไรดี
<laughs> คิดไม่ออก ให้คุณผู้ชมช่วยคิด
เอ๊ะ โฆษณารถยนต์สิครับ
อ๋อ
อ่า <laughs> อุโส นี่นะ
อุ้ยนกอะไรขนาดตัวใหญ่มาก
อะไรอะ นกอินทรีหรือเปล่า
โอ้โห
ว้า
อุ้ย
ไทยได้เหรอ
สุดยอด นกอินทรี
ใช่ไหม
ตอนแรกอะนึกว่าอีกาแต่ไม่ใช่อ่ะมันไม่อีกามันสีดำแต่เนี่ยมันตัวใหญ่แล้วมันบินล่อนอ่ะ
อะไรอีกาคือปลาหมึกเหรอ
อีกาคือ <laughs> ไม่ใช่ นกกาค่ะเดี๋ยวตัวดำๆอ่ะ
โอ้โหโอ้ตั้งอย่างนี้เลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 
สุดยอดมาก
อะไรอ่ะ
เหมือนแกะเหมือนแพะเหมือนอะไรบางอย่าง
อ๋อ แกหรือแปะ
โอ้ ย สุดยอด
แค่นี้สุดยอดแล้วเหรอ
โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
น่ารักน่ารัก
โอ้ยทานอย่างนี้เลยอาจจะไม่มีใครเข้ามานะเนี่ย
โห โอ้ย
แต่คนชอบทานแบบนี้แหละ
ขอ เปิดกระจกหน่อยนะคะ
โดโซ
ขอ
โดโซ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 
จอดรถนิดนึงได้ไหมคะขอ
อะไรอะไรก็ถ่ายรูปหมดเลยนะเนี่ยคนนี้
ใช่ใช่ใช่ สวยอะค่ะสวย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 ต้องถ่ายต้องถ่าย
อุ้ยสวยจริงเนาะ โอเคโอเคโอเคตัวนี้เนาะ
ได้ได้ ขอนิดนึง โอ้โห
อ่า
มองไม่เห็นตัวแกะเลยอะ
เห็นอยู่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 
ตัว มันเล็ก
เห็นอยู่
เขาใหญ่
ชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้แหละ
โหสุดยอด
ทางที่ไม่เคยมีคนมา
อ๋อ
เราต้องไปให้ได้
ใช่ <laughs> เราจะเจออะไรข้างหน้าอีกก็ไม่รู้
เจอข้างหน้าอีกโดยที่ unseen ไง
อันซีน
อันนี้เรียกว่า unseen ไงเพราะว่ามันถนนอย่างนี้ก็ไม่มีใครมาเนี่ย
ใช่
นะชีวิตเราก็แบบนี้นะ ดีกว่าครับ คุยเรื่องอะไรนะเนี่ย เริ่มหิวข้าวแล้ว แถวนี้นะเรียกว่า จูไค
อ๋อนี่เหรอ
รู้จักไหมรู้จักไหม
อ๋อเคยดูในรายการค่ะ ที่มีคนมาฆ่าตัวตายใช่ไหม
โอ้พูดตรงมาก
<laughs> โอ้ยขอโทษค่ะที่มีคนปลีกวิเวกมาค้นหาตัวเอง ใช่ไหมคะโอู้
เคยด ใช่ใช่ในแถวนี้จูไค
โอ้ต้นไม้สวยนะคะเนี่ย
ก็นี่แหละเข้าไป Yamanashi แล้วเนาะแล้วก็บริเวณภูเขาไฟฟูจิ ผาสวยนะ
ค่ะสวยสวย
ถ้าพูดตรงๆนะมันสวยอะ แต่แบบ โอ้อันนั้นอะเห็นไหมเห็นพลาสติกไหมเมื่อกี้
เห็นเห็น
อันนั้นอะไรรู้ไหมพลาสติกห่อ
เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวนะ
ไม่กล้าไม่กล้าบอกว่า คงไม่ใช่นะ มันเยอะเกินไป
เดี๋ยวนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ เนี่ยเห็นไหมพลาสติกกันเนี่ยนี่ไงคน อันนี้อะไรรู้ไหม
ไม้แน่ๆเลย
ใช่ครับไม้ครับ
<laughs>
แค่นั้นเอง บางทีเขาก็ได้แล้วตัดต้นไม้ใช่ไหมแล้วก็ไม
อื้
ไม่ให้เปียกกันเนาะ
ม
ไม่ใช่ศพอะไร <laughs> สักอย่างนะอย่ากลัวนะคุณผู้ชมนะ บางทีเขาก็มีห่อไม้ เพื่อที่จะทำเห็ด ชิตาเกะ
อ
ผลิตชิตาเกะอะไรเงี้ยนะแต่อันนั้นแค่
ืมอืม
รักษาไม้นั่นแหละเพราะว่าหน้าฝน เวะไหม
ก็ดีนะขอหน่อย
คุณกล้าเข้าไปไหม
กล้าค่ะ
โอเค
ชอบเดินป่าอยู่แล้ว
โอเคแต่นั้นเข้าไปนะ
ค่ะ
โอ้โห
อืม
โอ้โห
อันนี้คือขับรถเข้าไปได้เลยเนาะ ไม่ได้ต้องเดิน
ไม่ต้องเดินโอ้
อ๋อ
ขับรถเข้าไปในจุดไข่ได้ยังไง น่ากลัวมาก อันนี้แหละน่ากลัวที่สุด คนที่ไม่รู้เรื่อง
<laughs> เห็นทางกว้าง <laughs> ค่ะ
อันนี้สามารถจอดได้ครับโอเคเข้าไป
อ่าโอเค
เดินนิดนึงนะ
ได้ค่ะ
ประสบการณ์ อันนี้เขียนป้ายว่า ฟูจิซูบารุไลน์ Fifth Station ฟูจิโกะกล้าเข้าไปไหม ไปไหม
ก็
โอเคนะ
อืมได้กลิ่นป่า
อย่าลืมนะรถเราอยู่ที่นี่เนาะ รถเราอยู่นี่ อย่าลืมกลับมาที่เดิมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราวิดีโอบันทึกไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว สมมติว่าเราหายไปยังกล้องอยู่ได้ เดี๋ยวพ่อแม่เราหาได้ครับว่าเอ๊ะ สองคนเนี้ย ไม่ดีกว่าไม่พูดดีกว่า
หายไปไหน
<laughs> หายไป มีวิดีโอเหลือ บันทึกไว้ครับ
เขาปิดตรงนี้
อันนี้ห้ามเข้าไปฝั่งนี้ อันนี้คือจีซาง
อืม
เราอยู่ตรงนี้
เก่าแก่นะเนี่ย
อะไรเก่าแก่ใช่ไหมรู้สึกเนาะ
ใช่ใช่ต้นไม้ดูมีอายุอะค่ะ
เดี๋ยวคุณเอาพระมาหรือยัง พระ ไม่ได้เอามาใช่ไหม
มีโรสั่ง
คุณเป็นคนที่แบบหลับสิ่งที่เรามองไม่เห็นง่ายมาก น้องสาวคนนี้ มีเซนส์ วาดรูปสวยมาก <laughs> มีเซนส์ที่เขาเห็น จริงๆอันนี้เรื่องจริง ถ้าเมื่อไหร่ รู้สึกว่าที่นี่อันตรายหรือเปล่าอะไรมีอะไรพี่อยู่แถวนี้หรือเปล่า ให้คนนี้ นั่นตอนนั้นก็รู้เลยว่า มีหรือไม่มี ประมาณนี้ครับ โอ้ ครั้งแรกเนาะเข้ามาจูไค ใช่สิ
ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่กล้ามาคนเดียวอะค่ะ
ก็ใช่เนาะ
มีเสียงแปลกๆอะเสียงสัตว์แปลกๆร้อง
แต่ก็ ถ้าเราไม่คิดอะไรเลยเนาะ
ค่ะ
ปึ๊บเข้ามา ผมว่าธรรมชาติสวยงามเลยนะ
ใช่
แล้วข้างนอกร้อนมากเลยนะแล้วเข้ามาข้างในผาปึ๊บ
อืม
มันอากาศดี
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียง
เนี่ยตัวอะไรอะ
นกสัตว์ ไม่รู้อะไรเหมือน
จักจั่น
จักจั่นสไตล์จักจั่นเนาะ
อ๋อ แต่ละอย่างนะ
เออใช่ใช่ใช่ ก็ราดออกมาแบบนี้อันนี้ก็ มันใต้ดินอ่ะเป็น ลาวาเป็นหิน ราดก็เข้าไปใต้ดินไม่ได้ก็เลยเขาก็
อืม
พยายามกว้างขึ้น
อื
อย่างนี้
ม
ก็เลยดูแบบ ธรรมชาติมากเลยไว
อ๋อต้นไม้เกิดอยู่บนหิน
ใช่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 สไตล์
อ๋อ
อารมณ์เหมือนอังกอร์วัดอ่ะ
อ๋อ
หินข้างบนมันมีข้างบนหินก็จะ มีรากไม้ใช่ไหม
ราก รากไม้
อังกอร์วัดสไตล์
ป่านี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยต้นไม้
ไม่ดู
น่าจะนาน
อืม เฮ้ยฟูจิโกะ เห็นไหมตรงนั้นนะ
อืม
เฮ้ย
นั่นคือต้นไม้เป็นเองหรือว่าคนมาเพ้นท์
อันนั้นคือเมืองอันนั้นนะ กระดูก
อืม
ทำไมทำอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ไปไหมหรือว่า
ไปดูนิดนึงนะคะ
อันนั้นลอยเองนั่นแหละ
รอยไม้เองนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ทำไมอย่างนั้นนะ
อืม
อย่าไปดีกว่า อุ้ย อุ้ย อันนั้นลอยธรรมชาติใช่ไหม
น่าจะธรรมชาติ
ใช่ไหม
แต่เราไม่ควรเข้าไปดูนะ
ไม่อย่าไปเลยไปเลย
เราควรปล่อยผ่าน
คาบากุชิโกะดีกว่าครับ <laughs> สนุกสนุกดีกว่าครับ จริงๆจูไกก็น่า trekking ครับ
<laughs>
<laughs> จริงๆไอ้พูดจริงแต่เมื่อกี้อันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
แปลกๆไม่ต้องสงสัย
อยากเข้าไปแปลกๆนิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่แหละ
เราแค่ปล่อยผ่าน <chuckles> ใช่ใช่
อยู่ที่ใจเรา อันนั้นคือน่าจะเห็ดอ่ะ
อุ้ย
หลงทำไม
<chuckles> ลืม อืม เป็นภูเขาหินจริงๆอะเนอะ หินทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่ไงรอยแบบท่อนไม้อ่ะมี
ป่าหิน
แต่ทำไมเมื่อกี้เหมือนกระดูกอะไรครัว
หัวกะโหลก
หัวกะโหลก
อืม เหมือนมาก
ก็อธิบายหน่อยนะครับคุณผู้ชมเวลาเข้าไปในจูไคนะครับก็ คือว่า ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะก็อันตรายด้วยแหละว่าหลงทางง่าย ก็เลย เขาทำทางให้แบบนี้ อย่าออกไปนอกทางที่เขาทำนะ
อืม
อย่างแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเขามีทางให้นะ
อืม
อย่าเข้าไปข้างในเลยอย่างเนี้ยนะครับเขาก็อธิบายนะ
อืม
แล้วก็ห้ามทิ้งขยะ ห้ามทิ้งขยะนะแล้วก็ ห้ามเขียน วาดรูป บนต้นไม้อย่าทิ้งขยะอะไรเนี้ยนะเขาก็มีกฎของเขานะครับรักษาด้วยนะครับ
อืม
ห้าม painting ใช่ไหมต้นไม้เมื่อกี้คืออะไรอะ
แสดงว่าเป็นเอง
ธรรมชาติสิ เป็นเองสิโอเคสบายใจ โอเค ป่ะคาวากุจิโกะต่อครับ ขอบคุณที่ดูรายการไปเรื่อยๆ <laughs> ถ้าคุณนะมาที่นี่ ระวังด้วยนะครับ อย่างแรกเลย คุณทิ้งรถจอดรถที่ไหนจำไว้นะ เราตัวนี้ เอ๊ะ ผามันวิวเดียวกันไงสวยนะแต่ก็วิวเดียวกัน ก็เลย ออก
ผิดที่
ผิดที่นะ คือมีมือถือเอามาปะ
เอามาค่ะ
โอเคโอเคแย่ที่สุดก็มีมือถือ มีมือถือเรียกไก่อะ <laughs> พี่สาวคุณก็ขับรถไม่ได้สิ
จำได้ว่าตรงทางออกอะมีเขียนป้ายอยู่
อ๋อใช่ใช่อ๋อตัวนี้อะ
เพราะว่าถ่ายรูปไว้ เย้
นี่นะ ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ๊ย
โอ้ย
ตกใจอะ
โอ้ย รถเราอยู่นี่เอง ตกใจนะ
ตกใจ อุ๊ย
คือมานี่นะ ระวังด้วยนะครับ
คิดว่า
คือกับเพื่อนเฮฮาเฮฮา ฉันไปซ้ายฉันไปขวานะไม่ได้นะ ต้องไปด้วยกันแล้วก็ สมาธิ หน่อย ดีกว่า โอ้ยเราตกใจ
ใช่
โอ้เจอรถ คือเรื่องแบบนี้นะมันไม่พลาดนะ เร็วจังเลย <laughs> โอเคป่ะ